เอาเป็นว่าก็นี่เป็นการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวเหมือนกัน
ค่ะ
และถ้าเกิดว่าช่วยพี่น้องประชาชนล่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่รัฐบาลย้ำอยู่เสมอ กินดีอยู่ดีลดค่าครองชีพนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยลืมตาอ้าปากได้
อืม ค่ะ
อันนี้อีกหนึ่งมาตรการเหมือนกัน จะซื้อของจะซื้ออะไรเนี่ย เก็บไว้ไปลดภาษีในปีหน้าได้นะครับ นั่นคือเริ่มแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ ที่ดีเดย์มาตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นคือมาตรการ Easy E-Receipt นะครับ เป็นการซื้อสินค้าและบริการตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมไปจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ครับ สามารถนำมาใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ตามจริงสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับการยื่นแบบผู้เสียภาษีในปี หกแปด นะครับ เงื่อนไขและใช้จ่ายอะไรอะไรได้บ้าง อะไรไม่ได้บ้าง เราไปตรวจสอบกันครับ ย้ำก่อนนะครับว่ามาตรการนี้จะให้สิทธิ์เฉพาะใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ และต้องเป็นการซื้อสินค้าและบริการจากผู้ประกอบการร้านค้าที่สามารถออกใบกำกับภาษี และก็ใบรับอิเล็กทรอนิกส์เรียกว่า e-tax invoice and e-receipt ได้เท่านั้นนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของผู้เข้าร่วมเป็นผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา อันนี้จะไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล ซื้อสินค้าหรือรับบริการในประเทศ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับ แต่ว่าต้องมีใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ จากใบระบบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ และก็ใบรับอิเล็กทรอนิกส์ของกรมสรรพากร เว้นแต่ค่าหนังสือ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร และค่าบริการหนังสือ หนังสือพิมพ์ และนิตยสารในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต รวมถึงค่าสินค้า โอท็อป ที่ลงทะเบียนกับกรมการพัฒนาชุมชน ที่ไม่ใช่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็ได้ แต่ว่าต้องมีใบรับอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-receipt นะครับ จากระบบ e-tax invoice and e-receipt ของกรมสรรพากรครับ ส่วนสินค้าที่ใช้สิทธิ์ไม่ได้ เอาย้ำนะ ใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับ ดังต่อไปนี้ครับ คือสุรา เบียร์ ไวน์ ยาสูบ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ เรือ ค่าน้ำมัน และค่าก๊าซสำหรับเติมยานพาหนะ ค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำประปา ไฟฟ้า ค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์ และบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต รวมถึงค่าบริการที่มีข้อตกลงให้บริการและผู้รับบริการสามารถใช้บริการดังกล่าว นอกเหนือจากระยะเวลาที่กำหนดก็คือ หนึ่ง มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นค่าสมาชิกต่างๆ และยังมีค่าเบี้ยประกันวินาศภัยที่ไม่สามารถใช้ได้ด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับ หากจะซื้อสินค้าและบริการเพื่อนำมาลดหย่อนภาษี ให้สังเกตร้านค้าดูเลยนะครับว่ามีป้ายหรือว่ามีสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้เนี่ยเห็นหน้าจอนี่นะครับ Easy E-Receipt เนี่ยนะครับ รวมไปจนถึง e-tax invoice and e-receipt นี่ครับ เห็นขึ้นอยู่หน้าจอสังเกตป้ายนี้เดินตรงเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมครับ